มป์พร้อมอยู่ในสายค่ะคุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเตยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาดูกันหน่อยค่ะคุณแชมป์ในภาพรวมวันนี้ปัจจัยที่สำคัญเอาเป็นเมื่อคืนนี้ก่อนทำไมทองถึงบวกมาได้แรงค่ะ
ครับ มีหลายปัจจัยเลยครับคุณเตย ปัจจัยแรกนะครับก็คือการระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่มีสัญญาณของการกลายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีการออกมาแสดงความเห็นว่าการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ที่เป็นสายพันธุ์แอฟริกาใต้ สายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ตอบสนองกับวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติหรือการยืนยันไปในช่วงก่อนหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ความวิตกกังวลต่อการระบาดของ
อืม
โควิด -19 เริ่มกลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากนี้ครับสถานการณ์ทางการเมืองในฝั่งสหรัฐนะครับที่มีความ ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งเมื่อตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะหมดวาระลงในวันที่
ค่ะ
20 มกราคมก็มีการแสดงท่าที ป่วนการ ส่งมอบอำนาจให้กับคุณโจไบเดนประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยคุณทรัมป์เองมีการออกมาส่งสัญญาณให้ประชาชนที่สนับสนุนเขานะครับออกมาชุมนุมประท้วงแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมหลังจากเขาถูก โกงในส่วนของการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในรอบที่ผ่านมานะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่นักลงทุนจับตาการเลือกตั้งเอาโทษครับการส่งมอบอำนาจประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่นไหมแล้วก็แนวโน้มความเสี่ยง
ค่ะ
เกี่ยวกับความผันผวนทางการเมืองก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดัน กลับมากดดันการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงจะเห็นว่าตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์วานนี้ก็มีแรงขายแล้วก็มีการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะก็เลยคือทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนแล้วก็แรงกระตุ้นให้มีการฟื้นตัวแล้วก็ดิดตัวได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อืมบางคนมองไปถึงว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นโอกาสดีเลยนะคะเพราะว่ามีอย่างอังกฤษเองนี่เพิ่งจะประกาศล็อกดาวน์ไปด้วยนะคะทั่วประเทศแล้วก็ตัวเลขก็พุ่งไม่หยุดเลยเหล่านี้มันก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกให้กับทองคำด้วยใช่ไหมคะคุณแชมป์
ครับ ใช่เลยครับเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 นะครับที่มีการกลายพันธุ์แล้วก็แพร่ระบาดติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
กว่าสายพันธุ์เดิมกว่า 70% ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความวิตกกังวลให้กับการลงทุนในตัวตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
การติดเชื้อในอังกฤษต่อวันเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 50,000 รายนะครับแต่ว่าการติดเชื้อโควิด -19 ในฝั่งสหรัฐซึ่งมีการรายงานว่ามีสายพันธุ์ใหม่เข้าไปผสมลงแล้วก็ติดในกับชาวอเมริกันด้วยนะครับ
ค่ะ
อยู่สูงถึง3เท่าก็คือ 150,000 รายนะครับสถานการณ์ดังกล่าวก็ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงต่อการระบาดของ โควิด -19 ที่เริ่มส่งผลกระทบเชิงลบอย่างชัดเจนต่อสุขภาพของประชาชนส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอยู่ในภาวะของการชะลอตัวแล้วก็ปรับฐานลงในระยะถัดๆไปครับ
ค่ะนะคะณตอนนี้เนี่ยหลายคนมองว่าคือมันจะมีโอกาสอย่างที่เขาพูดกันไหมว่าปีนี้เนี่ยอาจจะไปถึง 2,000 ได้ของ YLG ของเราประเมินยังไงคะสำหรับทองคำ แนวโน้มปีนี้
ปีนี้นะครับ YLG ยังมองว่ามีลุ้นครับที่ราคาทองคำจะขึ้นไป
ค่ะ
ทดสอบ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 2,075 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ก็ หลายปัจจัยครับคุณเตยไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่จะถูกอัดเม็ดเงินจาก นโยบายการเงินนโยบายการคลังของหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐซึ่ง เดี๋ยววันที่ 20 มกราคมนี้คุณไบเดนก็จะมีการสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับถ้าการรับมอบส่งมอบอำนาจประธานาธิบดีเป็นไปอย่างราบรื่นก็น่าจะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังในฝั่งสหรัฐที่จะเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วก็ปลายเดือนมกราคมก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเห็นสัญญาณที่เฟดจะ ผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือว่ามีการออกมาตรการในรูปแบบของ QE เพิ่มเติมซึ่งถ้ายักษ์ใหญ่อย่างเช่นสหรัฐครับเริ่มขยับตัวหรือเริ่มแสดงท่าทีในรูปแบบของการอัดเงินหรือเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเราก็มองว่าประเทศอื่นๆอย่างเช่นโซนยุโรป หรือว่าจีนเองก็น่าจะมีนโยบายในรูปแบบเดียวกันครับ
ค่ะ อืมอืมแต่ดูแล้วคือแนวโน้มในช่วงในระยะสั้นนี้เรามองว่ายังเป็นโอกาสของทองคำอยู่ใช่ไหมคะ
ครับในระยะสั้นๆเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากวันนี้เองนะครับจะมีการเลือกตั้งในส่วนของเป็นการเลือกตั้งซ่อมวุฒิสมาชิกของรัฐจอร์เจียในฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสวในฝั่งสหรัฐเนี่ยกำลังถูกจับตาครับว่าจะครองเสียงข้างมากโดยเดโมแครตและก็รีพับลิกันจะเป็นพรรคใดกันแน่เพราะว่าตอนนี้สสเนี่ยครองเสียงข้างมากโดยตัวเดโมแครตไปแล้วนะครับ
ค่ะ ก็จะมองจับตาริพับลิกันใช่ไหมคะว่าจะมาหรือเปล่า
ใช่ครับก็ต้องมาจับตาดูว่าสวตกลงแล้วจะเป็นเดโมแครตหรือริพับลิกันซึ่งถ้าตัวเดโมแครตของคุณไบเดนได้มาเนี่ยการดำเนินนโยบายต่างๆก็จะราบรื่นนะครับแต่ว่าถ้าปรากฏว่าสวเป็นพรรคของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็คือพรรคริพับลิกันกลับมาช่วงชิง2คะแนนสุดท้ายไปได้แล้วก็มาครองเสียงข้างมากการออกมาตรการต่างๆอาจจะชะงักงันนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าการลงคะแนนเสียง
ค่ะ
ของสวนะครับ 2ที่2ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยในส่วนของคุณไบเดนหรือเดโมแครตได้ไปน่าจะหนุนทองคำครับทองคำก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อแต่ว่าถ้า2ที่นั่งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เสียคะแนนเสียงให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อืม
พรรครีพับลิกันได้ไปเรามองว่าการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะเผชิญกับอุปสรรคครับก็อาจจะทำให้ทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับหรืออ่อนตัวลงมาบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องจับตาผลการเลือกตั้งสวหรือวุฒิสมาชิกในรัฐจอร์เจียของสหรัฐอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักเลยใช่ไหมคะสำหรับณวันนี้คือจาก
ใช่ครับ
วุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็นอกจากนี้แล้วดูแล้วอีกตัวหนึ่งที่หลายคนพูดถึงบิตคอยเนี่ยคือทำสถิติพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะเมื่อวันอาทิตย์แต่นี่เหมือนชะลอตัวหลุดไปแล้วอะร่วงลงไป เหล่านี้อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยมีผลต่อทองคำไหมคะในรอบนี้
มีผลเหมือนกันครับคุณเตยเพราะว่าการทะยานขึ้นหรือการปรับตัวขึ้นของตัวสกุลเงินดิจิตอลนะครับหลังจากหลายคนมองว่าดอลลาร์สหรัฐอาจจะอ่อนค่าหรือปรับฐานลงก็มีการโยกเม็ดเงินมาลงทุนในตัวบิตคอยน์แต่พอบิตคอยน์ได้รับความนิยมหรือแรงกระตุ้นมากๆนะครับ
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะ ลดการเข้าถือครองทองคำลงนะครับหรือพูดง่ายๆว่าบิตคอยน์ก็มาแย่งพื้นที่หรือมาแย่งเม็ดเงินในการลงทุนของทองคำบางส่วนออกไปดังนั้นการร่วงลงของบิตคอยน์ที่มีสัญญาณของการพักฐานหรือมีการปรับฐานลงมานะครับเราก็มองว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเหมือนกันที่น่าจะเป็นปัจจัยบวกแล้วก็
ค่ะ
ความผันผวนของตัวบิตคอยน์
ค่ะ
ถ้ายิ่งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับนักลงทุนก็จะเลือกลงทุนทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่มีเสถียรภาพมากกว่าครับ
ค่ะโดยรวมวันนี้เรากลยุทธ์การลงทุนทองคำเราแนะนำยังไงคะคุณแชมป์
เราแนะนำเข้าซื้อครับคุณเตยถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับYLG
ค่ะ
ยังมองครับว่าบริเวณ 1,921 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนหรือคิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ 27,150 นะครับถ้าราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดก็น่าจะทำยังราคาเนี่ยน่าจะเป็นแรงขายช่วงสั้นน่าจะสามารถรักษาโมเมนตัมหรือแนวโน้มเชิงบวกเอาไว้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
โอกาสที่ราคาจะขยับแล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อก็ยังมีนะครับแนวต้านย่อยที่ต้องจับตาก็คือระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ครับบริเวณ 1,945 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนหรือว่าคิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ 27,500 บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ว่าถ้าข่าวการเลือกตั้งสวสหรัฐเป็นบวก
ค่ะ
เรามองว่าทองคำน่าจะขยับปรับตัวขึ้นได้ต่อไปทดสอบต้านสำคัญก็คือระดับ 1,966 เป็นระดับสูงสุดในช่วงปลายเดือนตุลาคมครับหรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็
ค่ะ
27,800 บาทครับ
ค่ะมองแนวโน้มค่าเงินบาทยังไงคะสำหรับไทย YLG
ครับค่าเงินบาทในระยะสั้นเรายังมองว่ายังมีทิศทางหรือโมเมนตัมที่เป็นรูปแบบของการแข็งค่าได้ต่อนะครับแต่เนื่องจาก
ค่ะ
แนวโน้มหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทโดยพฤติกรรมแล้วในรอบที่ผ่านมาเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างแข็งค่าลงมาค่อนข้างมากครับคุณเตย
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าการแข็งค่าต่อในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดแต่หากค่าเงินบาทมีสัญญาณของการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับเราแนะนำว่าการอ่อนค่าของค่าเงินบาทให้จับตาดูแถวแถวระดับ29
ค่ะ
บาท 95 ถึงระดับ 30 บาทต่อดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าการอ่อนค่ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับจิตวิทยาที่ระดับ 30 บาทต่อดอลลาร์ได้เรามองว่าอาจจะเห็นทิศทางการกลับมาแข็งค่าของค่าเงินบาทได้ต่อนะครับแต่มองว่าการแข็งค่าต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกมากนักก็จะมีกรอบหรือแนวรับด้านล่างอยู่แถวๆระดับ 29 บาท 67 สตางค์
ค่ะ
29 บาท 55 สตางค์ครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์คะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเราพูดคุยนะคะ